I have these lucid dreams where I can't.
ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ใช้จอ Sirocco นะครับ ประสบปัญหาเรื่องเวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะครับ เสียงหายนะครับนี่ครับจะเข้าเกียร์ถอยดูนะครับ เราเปิดฟังเพลงอยู่นะครับ ทำให้เสียจังหวะนะครับ ฟังเพลงไม่ต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวนี้จะพามาตั้งค่ากันนะครับ ใครประสบปัญหาอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เข้าไปตรงนี้เลยครับ ไปที่ตั้งค่ารถนะครับ เลื่อนหาครับ เลื่อนหาคำว่าเสียงถอยนะครับ ให้ปิดตรงนี้นะครับว่าเสียงถอยมันเปิดอยู่ครับ ถ้าเราเปิดเสียงถอยนะครับ เวลาใช้งานเสียงก็ จะตัดนะครับ เข้าตรงนี้เสร็จแล้วก็กดย้อนกลับเลยครับ เสร็จแล้วเข้าเกียร์ถอยแล้ว เห็นไหมครับ เสียงไม่หายแล้วครับ สามารถฟังเพลงได้ต่อเนื่องนะครับ บางทีเราขับรถอยู่นะครับ เวลาเข้าถอย อยากฟังเพลงต่อเนื่องนะครับ นี่ครับ เสียงไม่หายนะครับ สามารถฟังเพลงได้ต่อเนื่อง โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อท่านผู้ชมไม่มากก็น้อย ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็สวัสดีครับ